สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเรื่องเทพบุตรในโรงเรียนเป็นผู้หญิงตอนที่ 4-5 ที่มาทำ2ตอนเพราะว่าตอนที่ 4 มันสั้นนะคะ ก็เลยเอาตอนที่ 4 กับ 5 มารวมเดียว ถ้าใครชอบก็ช่วยกดlike กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ไปฟังกันเลย ติง เว้นละเขาหนีไปแล้ว อะไรนะ หนี เขาจะหนีจากแฮกเกอร์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศได้เหรอ อย่าล้อเล่นนะไอ้อ้วน กัปตันก็อยู่ที่นี่นะ อาจารย์ชิน คุณเจอเขาที่ไหนกันครับ นี่มันสุดยอดมาก เหตุการณ์นี้เลยทำให้พระเอกเหล่ตามามอง เขาซ่อนร่องรอยของตัวเองจนเราไม่สามารถติดตามได้ แถมยังปล่อยไวรัสมาใส่เครื่องผมอีกด้วย เขาทำงานพวกนี้เร็วมาก เขาเป็นมืออาชีพแน่นอน ถ้าคุณจะเปลี่ยนไปหาคนอื่น แน่นอนเลยว่าจะไม่มีใครทำแบบนี้ได้อีก ไม่สิเจ้าอ้วน ก่อนอื่นนายต้องบอกฉันก่อนว่าทำไมเครื่องคอมพิวเตอร์ของฉันถึงใช้การไม่ได้แบบนี้ ไอหมอนั่นคงใส่ไวรัสไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ ผมแก้มันไม่ได้ เลยทำให้น้องต่ายของเราโมโห แล้วต่อยไปปับ แล้วแกจะตื่นเต้นกันไหมกับเรื่องนี้ฮะ เรามาคุยกันเรื่องผลประโยชน์ของนายกันเถอะ หัวหน้าชินน่ะฉลาด เขาจะคุยเรื่องประเด็นสำคัญเท่านั้น ผมพบตำแหน่งลางๆของเขามันอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ ทีมของพระเอกพยายามตามหานางเอก แล้วตัดมาที่นางเอกของเรานะคะกำลังยืนคิดอยู่ว่าเมนูที่นี่ธรรมดาธรรมดา ทันใดนั้นก็มีเสียงประกาศดังขึ้น ประกาศถึงนักเรียน ขณะนี้มีการรับสมัครผู้ที่มีความสามารถฉินม่อ รุ่นพี่ของพวกคุณจะมาเยี่ยมโรงเรียนในนามของกลุ่มฉิน อะไรกัน ฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหม พระเจ้า เรื่องจริงเหรอเนี่ย เร็วเข้า ดูเหมือนว่าตอนบ่ายน่าจะไม่ได้เรียน ฉันคิดว่าจะกลับไปเล่นเกมให้ได้สัก500 หรือ 600บลึน ท่านชินคะ เมื่อพระเอกเดินลงมาก็มีบริการและอาจารย์มาขวางนักเรียนไว้ แล้วก็พูดว่า ยืนให้อยู่ในเส้นด้วย มีระเบียบหน่อย มีระเบียบหน่อย ส่วนนักเรียน ท่านชินคะ แต่งงานกับฉันเถอะค่ะ ชายมองมาทางนี้สิคะ ส่วนนางเอกของเราก็คิดอยู่ในใจว่า เวลาพวกคนดังมา มันก็จะเอิกเกริกวุ่นวายแบบนี้สินะ ชินม่อ ฉันรักคุณ ท่านชินคะ ออกไปไม่ได้ ช่วยด้วย ในขณะนั้นเองหัวเหลืองก็เหล่ไปที่หัวน้ำตาล หัวน้ำตาลก็พยักหน้าใส่ นางเอกของเราที่ยืนอยู่ อยู่ดีๆก็มีมือเข้ามาผลัก เวออ้า แล้วก็ฟุบลงไปในอ้อมกอดของพระเอก แล้วพระเอกกับนางเอกก็จ้องหน้ากัน บอส นายน้อยครับ นั่นคนที่เข้าหาฉินม่อครั้งที่แล้วไม่ใช่เหรอ เขาไม่กลัวฉินม่อข้าวเหรอ ยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอ ไอคนรักร่วมแพทย์น่ารังเกียจ สงสัยหัวหมอนั่นคงมีปัญหา หวา ไหนๆเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แล้ว ฉันไม่หยุดแค่นี้หรอกนะ นี่คุณหุ่นดีจังเลยนะ เขาบ้าไปแล้วเหรอ เขาบ้าไปแล้วแน่ๆ เขากล้าแกล้งฉินม่อของฉันได้ยังไง ฉินม่อก็จับมือฟู่จิ่วแล้วพูดว่า นายคือฟู่จิ่วใช่ไหม จะทำอะไรนะ จะไปไหนก็ระวังตัวไว้หน่อย นายไม่อยากมีมือแล้วใช่ไหม เขาเตือนฉันงั้นสิ นายน้อย นายน้อย ผมยังไม่อยากตายเร็วนะครับ คราวหลังช่วยบอกกันก่อนสิครับ ถ้าจะทำเรื่องบ้าบิ่นแบบนี้กับฉินม่อน่ะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามีคนผลักฉันออกมา แล้วฉันก็เป็นเหยื่อด้วย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากทำมาก คุณอยากจะทำอะไรอีกครับ นอนกับเขาไง เอาล่ะ เลิกเล่นกันเถอะ ก่อนอื่นคือต้องไปที่ห้องรักษาความปลอดภัยกันก่อน นายน้อย คุณทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ผมจะปล่อยให้คุณไปได้ยังไง เราต้องกลับไปที่ห้องเรียนนะครับ ใช่ นายพูดถูก ฉันจะกลับไปที่ห้องเรียนก่อน ณ ที่โรงเรียนในชั้นดาดฟ้าของตึก หาเจอแล้ว แน่นอนว่าคนที่ทำคือยายฮั่วซือหยาน ระบบถูกเจาะ ทำให้ฟู่จิ่วรู้ตัวทันทีว่าพวกเขาหาเธอพบแล้ว ประธานฉิน ผมเจอเขาแล้ว เจอแซดโพธิ์ดำแล้วครับ หาตำแหน่งของเขาซะ น้องต่ายของเราก็มีแพนด้ามาแทนนะคะ ตัวแทนแพนด้า เขาอยู่ที่หลังตึกบี เขาเพิ่งแฮกเครือข่ายระบบรักษาความปลอดภัยของโรงเรียน ตึง คุณฉิน ตึง ฉันเจอเขาแล้ว แล้วสิ่งที่เจอก็คือ เปลือกขนมอมของฟู่จิ่ว เขาไปไหนแล้ว หามัน คุณฉิน แซดโพธิ์ดำอยู่ที่นี่ไม่ผิดแน่ ประธานฉิน แกรก มีคนเคยอยู่ที่นี่แน่นอน แซดโพธิ์ดำต้องเป็นนักเรียนที่นี่แน่ อาจจะเป็นอย่างที่คุณเดาไว้ก็ได้ คงไม่มีครูคนไหนกินลูกอมที่โรงเรียน และโยนเปลือกกระดาษทิ้งไว้ทั่วทุกที่แบบนี้ นายคิดผิดตั้งแต่แรก อย่างน้อยคุณก็ไม่สามารถตำหนิผมได้ ผมเห็นว่าเขาเก่ง เลยนึกว่าเขาเป็นครูนี่ เจ้าอ้วน นี่นายดูถูกนักเรียนเหรอ ฉันก็ยังเป็นนักเรียน แต่ฉันเล่นเก่งกว่าทุกคนอีก บีบ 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 มีเสียงบางอย่างดังขึ้น หามันซะ นายน้อยครับ ทางนี้ครับ นี่คงเป็นของเซตโพดำแน่นอน แล้วทำไมเขาถึงทิ้งแท็บเล็ตไว้ที่นี่ล่ะ เขารู้อยู่แล้วว่าพวกเรากำลังตามหา และเขาก็ได้ทำลายร่องรอยของตัวเองทั้งหมด ฉลาดมาก แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะใช้แท็บเล็ตสู้กับผม แล้วไงต่อ เมื่อเอามาเทียบกันโน้ตบุ๊กทั่วไปและคอมพิวเตอร์กับแท็บเล็ต มันทำงานช้ากว่าอย่างน้อย 5 เท่า แล้วนายลองคิดดูสิ ถ้าเขาใช้โน้ตบุ๊กผลจะเป็นยังไง ทำไมคนที่เก่งกาจขนาดนี้ถึงไม่ติดอันดับเลยล่ะ เขาเป็นใครกันแน่ แค่นักเรียนมัธยมปลายจริงเหรอ โอเค แล้วก็จบไปกับตอนที่ 4 ถึงตอนที่ 5 แล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ